โหรดังฉะเดือดรัฐมนตรีใจกระจอกค่ะประจานผู้ว่าเชียงรายออกสื่อติดหัวโขนทำตัวใหญ่คับฟ้าค่ะ หมอสุจิตรัตน์ค่ะได้บอกว่าคุณจะยิ่งใหญ่มาแค่ไหนนะคุณอย่ากดขี่ข้าราชการหมอเห็นผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านณรงค์เนี่ยอย่างท่านณรงค์เนี่ยเห็นไหมขุนน้ำนางนอนที่ติดถ้ำเนี่ยท่านก็มาบัญชาการด้วยตัวเองนะใครจะมาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ท่านเด็ดขาดมากในพันในพลเนี่ยท่านก็ไม่สนใจทั้งนั้นนักข่าวท่านก็ไม่สนใจนี่แหละผู้ว่าในดวงใจนะแล้วก็พื้นที่เชียงรายเนี่ยก็เอาอีกแล้วเหรออย่ามาข่มนะบอกเลยว่าเป็นข้าราชการการเมืองเนี่ยอย่าข่มข้าราชการประจำศักดิ์ศรีมันเท่าๆกันนั่นแหละ ถ้าให้หมอกราบผู้ว่าราชการเชียงรายกับกราบพวกคุณนะพวกคุณเนี่ยไม่อยู่ในสายตาเลยนะลูกชาวบ้านแค่ใส่หัวโขนเต้นตามหัวโขนใจกระจอกคุณก็รู้ว่าเดือดร้อนกันไปทั่วท่านก็ต้องลงพื้นที่หาประชาชนแค่ไม่เห็นเนี่ยก็มานั่งบ่นนั่งประจานอยู่นั่นแหละว่าไม่เห็นหน้าผู้ว่านะเพราะผู้ว่าเขาไม่มานั่งเสนอหน้าเขาให้ท่านรองเนี่ยมาต้อนรับแล้วไงคุณก็น่าจะรู้ว่าประชาชนเนี่ยสำคัญมากกว่าพวกคุณในสายตาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้มีการลงพื้นที่นะตรวจติดตามสถานการณ์น้ำท่วมก็ร้องหาผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าขอฝากให้ผู้ว่าเชียงรายนะรีบกลับมาเชียงรายด้วยนะคนเชียงรายรออยู่ค่ะล่าสุดค่ะหมอสุจิตรัตน์ชัยยะสุรคุปนะได้อัดคลิปพูดถึงประเด็นดังกล่าวค่ะบอกว่าทีแรกเนี่ยจะไม่พูดเรื่องการเมืองแล้วนะแต่มีประเด็นร้อนๆอยู่เรื่อยๆเลยนะก็ต้องออกมาพูดเช้านี้เนี่ยก็ได้ดูคลิปท่านรองภูมิธรรมท่านรองอนุทินนะลงพื้นที่แล้วเขาท่วมตั้งหลายวันแล้วคุณเพิ่งมานะแล้วบอกไม่เห็นหน้าผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยบ่นเป็นหมีกินผึ้งเลยนะแล้วก็รองอนุทินก็เรียกกลับพื้นที่โดยด่วนค่ะเฮ้ยมันใช่เหรอแล้วท่านผู้ว่าเนี่ยท่านก็ไปพบปะประชาชนนะคนเดือดร้อนไม่ใช่เฉพาะแค่จุดนี้ค่ะจุดนี้มันแค่ผักชีโรยหน้านะมันดึงมาเกณฑ์ประชาชนมาต้อนรับพวกคุณถามจริงๆพวกคุณคือใครอะเอาบัตรประชาชนมาดูซินะนายภูมิธรรมนายอนุทินใช่ไหมก่อนที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเป็นนายใช่ไหมพอเดี๋ยวนี้ใส่หัวโขนเข้าไปเนี่ยก็เป็นท่านรองเป็นท่านรัฐมนตรีนะเป็นรองนายกรัฐมนตรีทำงานแทนนายกนะแล้วไงนายกยังไม่มาเลยแล้วก็ใหญ่แค่ไหนแค่ลูกชาวบ้านผู้ว่าราชการเนี่ยกว่าจะทำงานระดับนี้ได้นะเขาต้องสอบเขาต้องเรียนเขาต้องมีความรู้กว่าจะขึ้นมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะเขาผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายอยู่ดีๆคุณก็ไปจิกหัวเขาเหรอหมอเนี่ยไม่ชอบเลยนะที่นักการเมืองเนี่ยมาจิกหัวข้าราชการประจำมันไม่ใช่คุณก็รับเลือกตั้งมาก่อนคุณเข้ามาเนี่ยคุณไหว้กระทั่งประชาชนคุณบอกสิว่าคุณเนี่ยไม่ได้ไหว้ประชาชนคุณไม่ได้ขอคะแนนประชาชนหรือคุณใช้เงินซื้อคุณถึงไม่สนใจ หมอเคยเห็นข้าราชการนะระดับผู้ว่าเนี่ยวิ่งตามตูดนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีใหญ่มากเลยเหรอนะคุณก็กินเงินภาษีประชาชนเหมือนกันนะคะคุณจะยิ่งใหญ่มาแค่ไหนคุณอย่ากดขี่ข้าราชการหมอเห็นผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างท่านณรงค์ศักดิ์นะเห็นไหมขุนน้ำนางนอนที่ติดถ้ำเนี่ยท่านก็มาบัญชาการด้วยตัวเองนะแล้วใครจะมาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ท่านเด็ดขาดมากนะนายพันนายพลเนี่ยท่านก็ไม่สนใจทั้งนั้นนักข่าวท่านก็ไม่สนใจนะนี่แหละผู้ว่าในดวงใจนะและพื้นที่จังหวัดเชียงรายก็เอาอีกแล้วนะเขาบอกว่าอย่ามาข่มนะบอกเลยว่าข้าราชการการเมืองอย่าข่มข้าราชการประจำศักดิ์ศรีเนี่ยมันเท่าเท่ากันนั่นแหละนะเผลอๆเนี่ยข้าราชการประจำเนี่ยจะมีมากกว่าซะด้วยซ้ำนะแล้วคุณหมอก็บอกว่าถ้าให้หมอกราบผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกับกราบพวกคุณเนี่ยพวกคุณไม่อยู่ในสายตาเลยนะลูกชาวบ้านก็แค่ใส่หัวโขนเต้นตามหัวโขนใจกระจอกคุณก็รู้ว่าเดือดร้อนกันไปทั่วนะท่านก็ต้องลงพื้นที่หาประชาชนแค่ไม่เห็นหน้าเนี่ยนั่งบ่นนั่งประจานอยู่นั่นแหละว่าไม่เห็นหน้าผู้ว่านะเพราะเขาเนี่ยนะไม่มานั่งเสนอหน้าเขาให้ท่านรองเนี่ยมาต้อนรับก็แล้วไงคุณก็น่าจะรู้ว่าประชาชนเนี่ยสำคัญมากกว่าพวกคุณนะในสายตาของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายซึ่งคุณหมอก็บอกว่าเนี่ยเขาพูดเองนะผู้ว่าท่านเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้นะแต่ผู้ว่าต้องเข้ากับประชาชนนะว่าจะกินอยู่ยังไงบ้านน้ำก็ท่วมหมดใครน่าสงสารมากกว่ากันอย่างคุณน่ะมานะคุณก็นั่งฮอมาแล้วคุณสำคัญอะไรต้องมาต้อนรับเสียเวลาผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็มีงานตั้งเยอะตั้งแยะนะที่จะต้องทำคุณก็มาแค่แบบมาเอาหน้าออกข่าวนักข่าวก็ออกข่าวแต่เรื่องแบบนี้ยิ่งออกข่าวยิ่งแย่ค่ะ ซึ่งต่อมาวันนี้นะนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้กล่าวถึงประเด็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ในวันที่นายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีมีการเดินทางลงพื้นที่ไปยังจังหวัดเชียงรายนะบอกว่าตนเองเนี่ยไม่อยากจะมีการจับประเด็นนี้มาสนใจเนื่องจากเหตุการณ์ได้ผ่านไปแล้วนะคะซึ่งก็มีการแจ้งไปแล้วว่าหากเป็นการลงพื้นที่ไปปฏิบัติภารกิจผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะเพราะมีรักษาการนายกรัฐมนตรีซึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีไปพร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ใช่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายมาต้อนรับแต่มาปฏิบัติหน้าที่ทำงานร่วมกันแต่ว่าการที่สังคมโซเชียลมีการปั่นกระแสว่าต้องให้ผู้ว่ามารับด้วยเหรอนะขอยืนยันว่าไม่ใช่นะเพราะเวลาส่วนตัวที่มีการเดินทางไปไหว้พระที่จังหวัดไหนเนี่ยผู้ว่าก็ไม่เคยต้องมาต้อนรับแต่ถ้าไปปฏิบัติภารกิจก็จำเป็นที่จะต้องมาบังคับบัญชาเพราะถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงขออย่าพยายามเบี่ยงประเด็นนะคะส่วนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะได้เดินทางกลับเข้ามาในพื้นที่ในช่วงเย็นนะหลังจากที่นายอนุทินประกาศตามหานั้นนายอนุทินได้กล่าวว่าผู้ว่าอาจจะกำลังเดินทางกลับเข้าพื้นที่อยู่แล้วแต่ในเมื่อทราบกำหนดการอยู่แล้วว่าตนเองและก็นายภูมิธรรมจะมีการเดินทางมาลงพื้นที่นะคะซึ่งกำหนดการได้มีการระบุเวลาไว้ว่าจะเดินทางไปถึงจังหวัดเชียงรายเวลา 9 นาฬิกาซึ่งภารกิจกทมของผู้ว่าสำคัญคือได้เสร็จสิ้นไปก่อนหน้าวันนั้นแล้วนะในช่วงเวลาไม่เกิน 19 นาฬิกาซึ่งพอมีช่วงเวลาที่ผู้ว่าสามารถเดินทางกลับพื้นที่ได้ในช่วงไฟล์บินช่วงเช้าของวันถัดไป หรือสามารถโทรศัพท์สายตรงมาหาตนเองได้เพราะตนเองขับเครื่องบินไปเองอยู่แล้วหากไม่มีไฟบินหรือขับรถกลับไม่ทันตนเองก็พร้อมที่จะเอาเจ้าหน้าที่ของตนเองลงนะแล้วก็ให้ท่านเนี่ยมาแทนมันก็มีวิธีการนะถ้าจะไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่อยากให้พูดแล้วนะเพราะเป็นการประจานกันผมก็อายเพราะเป็นหน่วยงานของผมตอนนี้ทุกอย่างสามารถบริหารจัดการได้แล้วไม่ต้องออกประชาสัมพันธ์ว่าอยู่ในพื้นที่ถ้าจะอยู่ต้องอยู่ในตอนที่นายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ถ้าไปแล้วไม่เจอผู้ว่าอยู่ก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะงานเสียไม่เสียตนเองไม่รู้ต้องเข้าใจระบบกระทรวงมหาดไทยค่ะซึ่งจนถึงวันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะยังไม่มีการรายงานขึ้นมาถึงสาเหตุนะเหตุการณ์ที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่ตนเองได้มีการออกหนังสือให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยมีการสอบแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องต่อความยาวสาวความยืดเพราะผู้ว่ากำลังจะเกษียณอายุแล้วนะซึ่งอันนี้ก็เป็นคุณอนุทินนะที่ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าซึ่งร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะท่านผู้ชมและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ